ครับสวัสดีครับผมสอสมเกียรตินะครับไม่ได้ลง YouTube มานานเกี่ยวกับเรื่องไก่นะครับผมนะ นะครับก็ยุ่งๆเกี่ยวกับทำสวนใหม่อะไรใหม่นะครับผมนะครับอย่าลืมกันนะครับผม นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ได้ไก่ไปแล้วพัฒนานะครับชื่นชอบนะครับในสายพันธุ์พันธุกรรมตีหูตีตานะครับผม นะผมการันตีนะครับสอสมเกียรติการันตีนะครับนะครับเอาไก่ผมไปไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องแผลนะครับผมบอกเลยว่าไม่ตีจุดอื่นและท่านที่เอาไปก็เป็นทำรายได้ให้ท่านเป็นอาชีพเสริมให้ท่านก็นะครับเราก็ยินดีนะครับผมนะฮะนะครับการทำไก่ชนนะครับนะครับให้ประสบความสำเร็จนั้นมันยากนะครับมันยากนะครับและเรื่องเฉพาะแผลนะครับบอกเลยทำไก่แผลหูตานี่ยากที่สุดยากกว่าแผลอื่นนะครับกว่าผมจะทำมาได้นะครับใช้เวลานานนะครับผมนะ นะครับใช้เวลานานกว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครได้ไปไม่ต้องห่วงนะครับผมไว้ใจเรื่องแผล นะครับไว้ใจเรื่องแผลอย่างเดียวไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะเลี้ยงให้โตนะครับผมบอกได้เลยว่าสามารถต่อยอดได้นะครับผมนะฮะในราคารากหญ้านะครับผมนะ นะครับผมนะครับ นะครับก็มีหลายท่าน เอฟ ซี นะครับนะครับบอกพี่ผมไม่มีไก่พม่าแข้งหน้าผมจะทำยังไงนะครับผมเพราะว่าไก่นะครับ พม่าที่เราทำมานั้นนะครับมันจะแพ้ชั้นเชิงกันนะครับผมไก่หน้าหงอนมันก็จะแพ้สไตล์ยังไงอ่าครับเราก็ต้องไปดูในสนามไก่หน้าหงอนมันเดินจิ้มตีอยู่แล้วถ้ามันเจอไก่พม่าแข้งหน้าเขาเขาดักเตะนะครับเขาดักเตะเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอานะครับเขาแม่นคมด้วยนะครับเขาก็กินไปแต่ถ้าเขาไม่แม่นไม่คมเราก็มีโอกาสชนะเพราะฉะนั้นการทำไก่หน้าหงอนหรือไก่เดินจิ้มตีนะครับหลักๆนะครับปัจจัยหลักๆของไก่หน้าหงอนจิ้มตีหนึ่งต้องวางแข้งให้แม่นและลึก นะครับเพราะเราเป็นไก่หยิบตีเดินเข้าไปหาแข้งเขาอยู่แล้วนะครับต้องหยิบแล้วก็ตีมีอาการนะครับไม่ใช่ว่าหยิบตีตีโดนทุกเม็ด นะครับโดนทุกเม็ดเลือดเต็มตอแต่คู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ยังยืนอยู่ได้ไม่มีอาการนะไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตีแบบว่าให้ฝังแข้งครับตีให้หงิกตีให้งอไม่จำเป็นต้องตีแบบเลือดเต็มตอแดงครับตีให้หงิกให้งอตีแบบให้ไก่มันทรุดตีอะไรให้มีอาการนะครับนะนี่เราจะมีโอกาสที่ชนะเขาได้เยอะนะครับสำหรับไก่หน้าหงอนนะครับผมเน้นเบอร์แข้งคมๆนะครับไก่หยิบตีแล้วชักตีแล้วดิ้นนะครับไม่ต้องมีเลือดออก ไม่จำเป็นต้องตีแบบเลือดเต็มตอไอ้เลือดเต็มตอแล้วมัน มันก็จริงอยู่เลือดเต็มตอนะครับเพราะว่าไก่มันแผลบางเลือดเต็มตอนะครับเลือดเต็มตอ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องทำนะครับตีให้มีอาการตีให้ดิ้นนะครับผมบอกเลย ตีอาการให้มีตีให้ดิ้นนะครับหยิบหยิบไปมีอาการช็อตหงิกงอนะครับ นะครับถ้าไก่แพ้บางบางคนยังไม่รู้ว่าไก่แพ้บางแผลลึกมันเป็นยังไงนะครับไก่แผลลึกนะครับไม่จำเป็นต้องเลือดออกนะครับไก่แผลลึกนะครับบางทีมันตีแค่ช้ำๆเขียวๆนะครับมันก็ทำให้ไก่แพ้ไก่ได้เลยนะครับ สำหรับไก่ที่ปล่อยตอที่ว่าเลือดออกๆนะเพราะฉะนั้นคือว่าเขาใช้ตอแทงนะครับตอแทงสะสมความเจ็บปวดไปเรื่อยๆนะครับตีไปตีไปสะสมไปเรื่อยๆนะครับนะฮะนี่คือไก่แผลแพ้บางใช้ตอแต่ถ้าไก่แพ้บางไม่ใช้ตอครับถามว่าตีโดนไหมตีโดนแต่คู่ต่อสู้ไม่หยุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกทุกท่านว่าต้องทำให้ไก่แผลลึก ตีให้มีอาการตีให้ให้ช็อตตีให้หยุดไปเลย ตีลำไหนหยุดลำนั้น ตีลำไหนหยุดจึกตีลำไหนหยุดจึกไม่ใช่ตีหน้าสะบัดตีหน้าสะบัดตีหน้าสะบัดเขายังเดินหาแข้งได้ก็ตีหน้าสะบัดหน้าสะบัดอย่างนี้นะครับ มันก็โอกาสที่จะเก็บเขานั้นได้ยากนะครับ ถ้าตีจึกช็อตช็อตลงไปเลยครับช็อตมีอาการตีจึกช็อตตีจึกช็อตนะครับตีฝังตอฝังแข้งนะครับนะครับไก่ตีตอกับไก่ตีแข้งมันจะคนละอย่างกันนะครับนะไก่ตีตอนี่จะดังจึกจึกตีจึกจึกจึกนะครับถ้าไก่ตีแข้งนี่จะหวดโบโปโบโปแบบนี้นะครับ ผมนะสังเกตเอาละกันนะครับ ไก่นะครับ สังเกตเอานะครับ การทำไก่เลือดนิ่งนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าทำยากค่อนข้างจะทำยากนะครับ กว่าผมจะประสบความสำเร็จนะครับหนึ่งเราต้องผ่านผ่านทุกอย่างนะครับ ผ่านคำดูถูกผ่านการพิสูจน์ผ่านนะครับ คนที่เอาไปเล่นเป็นยังไงอะไรยังไงครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในสายพันธุ์นะกระดุมทองสาเด้งของผมนะครับ ผมนะแล้วก็ผมก็พัฒนาสายใหม่ๆสายเขียวสายเขียวสิบนาทีนะครับ สายเยียนะครับเยียเราก็เอามาผสมกับสาเด้งกระดุมทองกระแผลคือหูตาเหมือนเดิม แต่แค่แฝงไปด้วยคาบคือของไก่เยียนะครับ สายเขียวสิบนาทีก็เอาสายเด้งเข้าไปใส่พันธุกรรมก็นะครับเหมือนเดิมหูตานะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมที่ดูผมนะนะครับ แล้วก็เอาไปพัฒนานะครับ ได้ไปแล้วเอาพัฒนาครับ เอาไปต่อยอดเอานะครับ ผมนะนะครับ เอาไปต่อยอดกันนะครับ ถ้าใครกลัวปลอมกลัวไม่ใช่สอสมเกียรติโทรมาฟังเสียงผมไว้นะครับนะฮะผมก็จะบอกลิงก์ไว้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ เบอร์นี้ เบอร์นี้เบอร์เดียวเราฟังเสียงผมครับ ฟังเสียงผมเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เสียงผมนั่นก็คือไม่ใช่ตัวผมนะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับ และสามารถสร้างรายได้ให้ท่านนะครับสอสมเกียรติต้องขอบคุณทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี นะครับครับ สวัสดีครับ